สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ร้านอะไรครับ
อันนี้เป็นร้านใหม่ของน้องเอลนะคะ ชื่อร้านน้องเอลเกี๊ยวปูเด้ง
อืม
จะมีสินค้าด้วยกันทั้งหมด 2 แบบ
ครับ
เป็นเกี๊ยวหมูเด้งกุยช่ายเซตละ60 มีต้มมีทอด แล้วก็เกี๊ยวปูเด้งเซตละ100 มีต้มมีทอดค่ะ แล้วก็ยัดด้วยเนื้ออกปู
เป็นไงมาไงมาทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมา
อยากได้ตัวใหม่ อยากได้ไส้ใหม่ค่ะ แล้วก็อยากทำเป็นแบบทอด เพราะตัวนี้เป็นแบบทอดด้วย
อ๋อมีทอดด้วย
ใช่ อันนี้จะทอดให้ด้วยค่ะ
ใช้แบบต้ม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบต้ม อันนี้เป็นปูต้มค่ะ
อันนี้ก็6 ชิ้น
100 บาทค่ะ อันนี้จะกินกับน้ำจิ้มกุยช่ายสีดำค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้เป็น
ส่วนถ้าเป็นเกี๊ยวปูแบบต้มจะกินกับซีฟู้ด
ซีฟู้ดนี่แซ่บๆราดไปเลยพร้อมกันเลยนี่
ใช่ แล้วก็ใส่กระเทียมไปด้วยค่ะ
ใส่กระเทียมไปด้วย เน้นๆเด้งๆนะฮะ ไส้แน่นมาก เนื้อปูเต็มๆมาดู ซีฟู้ด ออก feel พริกเกลือนะ
คนจันทร์เรียกพริกเกลือ
อร่อยครับ กุยช่ายครับ6 ชิ้น60 บาท นี่ไป ชอบอันนี้ หอมเป็นคนชอบกินกุยช่ายอยู่แล้ว อร่อย ร้านน้องเอลเกี๊ยวปูเด้งนะฮะเนื้อปูหมูเด้งเต็มคำครับผม ร้านจะอยู่โซน E นะฮะอันนี้แบบทอดนะอันนี้เป็นกุยช่ายนะฮะอันนี้ก็ชิ้นละ10 บาทเหรอครับ นี่1 กล่องมี6 ชิ้นนะ60 บาทอร่อยจริงแบบทอดนี่มาโดนกันได้ร้านน้องเอลนะจ๊ะ นี่เจ้าของร้านอยู่ทุกวันเด้อนี่ อร่อยมากอยากให้ลองครับแบบทอด
กุยช่ายแนะนำเลยพี่
โคตรอร่อย